เคยสงสัยไหมครับ น้ำใส ๆ ที่เราดื่มทุกวันเนี่ยมันสะอาดจริงหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูว่า น้ำที่ผ่านจากก๊อกบ้านเรา กับน้ำที่ผ่านจากเครื่องกรองอีสปริงเนี่ยมันต่างกันแค่ไหน มาดูกันเลยครับ น้ำที่ดีที่เหมาะกับการดื่มเป็นยังไง 1. ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีเชื้อโรคสารเคมี สารพิษ และต้องมีแร่ธาตุจำเป็นด้วย
เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของไส้กรองกันก่อนเลย
ไส้กรองทำมาจากคาร์บอนกัมมันต์ความละเอียด 0.2 ไมครอน กรองได้ละเอียดกว่าไตของคน เพราะไตของคนกรองได้ 0.3 ไมครอน และมีหลอด UVC LED เอาไว้ฆ่าเชื้อโรค จดสิทธิบัตรใช้งานได้มากกว่า 10 ปี เครื่องกรองน้ำทั่วไป ถ้าไม่มีหลอด UV จะไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียได้ สังเกตง่ายๆ คือไม่มีการเสียบปลั๊กจึงไม่แนะนำให้ใช้ ต่อไปเราจะมาดูก๊อกหัวเบี่ยง 3 ทิศทาง 1. เปิดน้ำออกช่องใหญ่ คือน้ำที่ยังไม่ได้กรอง 2. น้ำออกช่องหัวฟู่ คือน้ำที่ยังไม่ได้กรองเช่นกัน จะประหยัดน้ำเหมาะสำหรับล้างผัก 3. น้ำออกช่องเล็ก คือน้ำที่กรองแล้ว ดื่มได้เลย โดยจะมีสัญลักษณ์ไฟสีน้ำเงินที่รูปไส้กรองและ UV แล้วน้ำทั่วไปมาจากไหนล่ะ น้ำทั่วไปมาจากแม่น้ำลำคลอง ฝน ทะเล อากาศ ปนเปื้อนสิ่งสกปรก น้ำเน่าเสีย ซากสัตว์ ขยะมูลฝอย ซึ่งจะมีไมโครพลาสติกผสมอยู่ด้วย แล้วไมโครพลาสติกคืออะไรล่ะ และมันอันตรายยังไง
ต่อไปเราจะมาเริ่มสาธิตการกรองสิ่งสกปรกในน้ำ ใส่สีผสมอาหารแทนสิ่งสกปรก ผมจะอธิบายว่าสีผสมอาหารใช้แทนสิ่งปนเปื้อนในน้ำที่ตาเรามองเห็น เช่น สนิม ผักเน่า ปลาเน่า ขยะต่างๆ ในแม่น้ำลำคลอง อยากทราบว่าเครื่องกรองน้ำอีสปริงสามารถกรองสิ่งสกปรกได้หรือไม่ เดี๋ยวผมจะเตรียมกระดาษสีขาว1ใบวางบนโต๊ะเพื่อให้เห็นสีของน้ำชัดเจนขึ้น แก้วใบที่ 1 รองน้ำที่ยังไม่ได้กรอง จะเห็นว่าน้ำเป็นสีแดง ต่อไปใช้แก้วใบที่ 2 รองน้ำที่กรองแล้ว น้ำจะใส ไม่มีสี เดี๋ยววางเทียบกันให้ดูครับ
ไม่ใช่ว่าเครื่องกรองน้ำทุกยี่ห้อจะกรองน้ำสีแดงแบบนี้ได้นะครับ
สีแดงแทนสิ่งสกปรกที่อยู่ในแม่น้ำลำคลอง หรือในน้ำประปานั่นเอง เพราะว่าความละเอียดของเม็ดสีจะละเอียดมากกว่าสิ่งสกปรกทั่วไป อีสปริงยังสามารถกรองได้หมดจด คราวนี้เรามาดูวิธีการทำน้ำของการประปากัน ผมจะบอกว่าในแม่น้ำลำคลองทั่วไปเนี่ยก่อนจะส่งถึงบ้านเรือน เพื่อเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน การประปาจะเติมคลอรีนลงไป เพื่อบำบัดขั้นต้น แต่สิ่งสกปรกเชื้อโรคแบคทีเรียยังคงอยู่เหมือนเดิม เรามองเห็นน้ำเป็นสีใส แต่น้ำใสไม่ใช่น้ำสะอาด ตอนนี้ผมจะทำน้ำประปาให้ดู สาธิตการกรองคลอรีน โดยผมจะบีบคลอรีนน้ำลงในถังสาธิตแค่ครึ่งหลอดดูด จะสังเกตได้ว่าน้ำจะค่อยๆใสและไม่มีสี เปรียบเสมือนเราเป็นการประปา แล้วเราก็ไปใช้ล้างหน้าแปรงฟัน แต่น้ำที่ใสไม่ใช่น้ำสะอาด
เรามาดูกันว่าเครื่องกรองน้ำอีสปริงเนี่ยสามารถกรองคลอรีนได้ไหม
เดี๋ยวเราจะใช้แก้วใบที่ 3 รองน้ำที่ยังไม่ได้กรอง ผมจะทดสอบหาคลอรีนในน้ำ โดยการหยดน้ำยา test คลอรีนลงไปในแก้วใบที่ 3 เพียง 1-2 หยดเท่านั้น ถ้ามีคลอรีน น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ต่อไปใช้แก้วใบที่ 4 รองน้ำที่กรองแล้ว จากนั้นผมจะหยดน้ำยาเทสคลอรีนลงในแก้ว 1-2 หยดเหมือนกัน น้ำไม่เปลี่ยนสีเลย สรุปว่าเครื่องกรองน้ำอีสปริงสามารถกรองคลอรีนออกได้จริง ต่อไปเรามาดูความน่ากลัวของคลอรีนกันครับ
การต้มน้ำทำให้เชื้อโรคตายหมดก็จริง แต่สารเคมีต่างๆ ก็ยังคงอยู่ จากงานวิจัยของสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อม สหรัฐอเมริกา พบว่าสารคลอรีน เมื่อรวมกับกรดฮิวมิก จะเกิดเป็นคลอโรฟอร์ม ซึ่งเป็นสาเหตุก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ ดังนั้นไม่ควรต้มน้ำประปาดื่ม หรือนำมาทำอาหาร เพราะจะเร่งให้เกิดคลอโรฟอร์มเร็วขึ้น
คราวนี้เรามาสาธิตการซาวข้าวด้วยน้ำประปากันบ้าง ผมจะบอกว่าหลายคนก็ไม่ได้ต้มน้ำประปาดื่มกันซะทีเดียวนะครับ แต่ยังซาวข้าวด้วยน้ำประปาอยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็งโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณสมบัติของข้าวสารคือดูดซับสิ่งต่างๆได้ดี ยกตัวอย่างเช่น เวลาน้ำเข้านาฬิกา ถ้านำไปไว้ในถังข้าวนาฬิกาก็จะแห้ง เพราะข้าวดูดความชื้นได้ดี และข้าวสารยังดูดซับสารพิษที่มากับน้ำไปอีกด้วย เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ดู ใช้แก้วใบที่ 5 เทข้าวสารขาวลงในแก้วเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะนำน้ำที่พิสูจน์แล้วว่ามีคลอรีนอยู่มาซาวข้าวให้ดู นำแก้วใบที่ 3 ที่เป็นสีเหลือง มารินลงใส่ในแก้วใบที่ 5 ที่มีข้าวสาร ผมจะใช้ช้อนคนในแก้วที่มีข้าวสารเปรียบเสมือนการซาวข้าว สังเกตเห็นไหมครับ สีเหลืองในน้ำหายไปแล้ว ตอนนี้คลอรีนยังอยู่ในแก้วนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในน้ำก็ต้องอยู่ในข้าวจริงไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาหาคลอรีนกัน เดี๋ยวผมจะหยดน้ำยาเทสคลอรีน 1-2 หยดนะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ น้ำไม่เปลี่ยนสี แสดงว่าในน้ำไม่มีคลอรีนแล้ว ซึ่งแปลว่าคลอรีนไปอยู่ในเม็ดข้าวหมดแล้วนั่นเอง แล้วปกติเราซาวข้าวกันกี่รอบครับ ประมาณ 2 รอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคลอรีนจะไปอยู่ในเม็ดข้าวตั้ง 2 รอบ จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กเพื่อหุงข้าว น้ำก็จะแห้ง คลอรีนก็อยู่ครบ อันตรายมาก ไม่ต่างอะไรกับการต้มน้ำเลย และนี่คือสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งโดยไม่รู้ตัวนะครับ
เปรียบเทียบไส้กรองกับไตของเรานะครับ ไส้กรองใหม่จะเป็นสีขาว เมื่อใช้ไปครบ 1 ปีจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เปรียบเสมือนไตเทียมประจำบ้าน และถ้าไม่มีไตเทียม สารพิษสารปนเปื้อนจะไปอยู่ไหนล่ะ คำตอบก็คือ ไตของคนในบ้านไงล่ะครับ เครื่องกรองเนี้ยทำหน้าที่แทนไตของทุกคนในบ้าน เพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เพราะว่าไตจริงมีความสามารถในการเก็บสารพิษได้นาน กว่าจะเป็นมะเร็งใช้เวลา 5 ปี 10 ปี สมาชิกในบ้านที่อ่อนแอลงก็จะทยอยป่วยกันไป อาจมีใครบางคนต้องเป็นมะเร็งไปก่อน ดังนั้นควรปกป้องสมาชิกทุกคนในบ้านให้ปลอดภัย
และน้ำที่ดีที่เหมาะแก่การดื่มก็ต้องมีแร่ธาตุด้วย การดื่มน้ำบริสุทธิ์ 100% หรือน้ำ RO จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน โรคพร่องแร่ธาตุ เพราะการดื่มน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุจะดึงแร่ธาตุออกจากร่างกายเรา แทนที่จะเติมเข้าไป น้ำแร่ที่ขายจึงมีราคาสูง เดี๋ยวผมจะเทน้ำแต่ละยี่ห้อ ลงในแก้วใบใหม่ทั้ง 4 ใบอย่างละครึ่งแก้ว 1. น้ำกลั่นที่ใช้กับรถ 2. น้ำบรรจุขวดที่ไม่มีแร่ธาตุ 3. น้ำแร่ 4. น้ำจากเครื่องกรองน้ำอีสปริง ต่อไปจะเป็นการสาธิตแร่ธาตุในน้ำแต่ละแบบ ผมจะทำการหยดน้ำยา test แร่ธาตุแก้วละ 2 หยด ปกติน้ำยา test แร่ธาตุจะมีสีน้ำเงิน แต่ถ้าน้ำมีแร่ธาตุจะเป็นสีม่วง
คราวนี้ผมอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆกินน้ำอะไรกันอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาลองกดเครื่องคิดเลข คิดค่าใช้จ่ายต่อน้ำ 5,000 ลิตรไปด้วยกัน แล้วทำไมต้อง 5,000 ลิตร เปรียบเทียบราคาต่อลิตร เครื่องกรองน้ำอีสปริงสามารถกรองน้ำได้ 5,000 ลิตร ต่อ 1 ไส้กรองนะ น้ำแร่ทั่วไป 1 ลิตร 24 บาท ถ้า 5,000 ลิตร ใช้เงิน 120,000 บาท น้ำดื่มทั่วไปที่ไม่ใช่น้ำแร่ 1 ลิตร 12 บาท ถ้า 5,000 ลิตร ก็เท่ากับ 60,000 บาท เครื่องกรองน้ำอีสปริงกรองน้ำแร่ได้ 5,000 ลิตร ราคา 36,500 บาท ปีแรกได้กินน้ำแร่ลิตรละ 7 บาท ถูกกว่าทุกยี่ห้อ ถูกกว่าซื้อน้ำกินอีก และปีที่ 2 เป็นต้นไปเปลี่ยนแค่ไส้กรอง 5,000 บาท ได้ดื่มน้ำแร่ลิตรละ 1 บาท ถูกและคุ้มมากๆ
นอกจากนี้ยังเป็นวิธีบอกรักโลก เพราะการลดขยะจากขวดพลาสติก เป็นวิธีหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยลดขยะพลาสติก และผลกระทบต่อระบบนิเวศ
ใครใช้เครื่องกรองน้ำอีสปริงอยู่คอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบกรองน้ำอีสปริงเพราะอะไร ใครอยากใช้เครื่องกรองน้ำอีสปริงแบบนี้คอมเมนต์บอกแมนไว้ได้นะ เดี๋ยวแมนไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดเซฟคลิปไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย